ผลการดำเนินงานสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลบึงชำอ้อ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี สำหรับตำบลบึงชำอ้อ ประกอบด้วยหมู่บ้านจำนวนทั้งสิ้น สิบสอง หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น เก้าพันสองร้อย คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำการเกษตร ทำนาและทำสวนผลไม้ ผู้คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีประเพณีสำคัญได้แก่ การแห่เทียนเข้าพรรษา ลอยกระทง และประเพณีสงกรานต์ ในการขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตำบลบึงชำอ้อนั้น ขับเคลื่อนผ่านกระบวนการ ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง สร้างความเข้าใจร่วมกัน สอง กำหนดความต้องการร่วมกัน สาม ร่วมกันจัดทำสารสนเทศ สี่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน และ ห้า เผยแพร่และบำรุงรักษา โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ ตำบลบึงชำอ้อได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารสารสนเทศของตำบลขึ้นมา โดยใช้บางส่วนของห้องประชุมอบต.บึงชำอ้อ เป็นสถานที่ปฏิบัติงานของคณะทำงาน และเป็นสถานที่ในการค้นหาข้อมูลของตำบล โดยในการขับเคลื่อนสารสนเทศของตำบล ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ประกอบด้วย คณะทำงานระดับจังหวัด โดยมีท่านพัฒนาการจังหวัดปทุมธานี เป็นหัวหน้าคณะทำงาน และคณะทำงานระดับอำเภอ โดยมีท่านนายอำเภอหนองเสือเป็นที่ปรึกษา และมีนายเทียบสืบทองกำนันตำบลบึงชำอ้อ เป็นหัวหน้าคณะทำงาน สอง ด้านการวิเคราะห์ข้อมูลและการจัดทำแผนพัฒนาตำบล ตำบลบึงชำอ้อ ได้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำสารสนเทศของตำบลขึ้น เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา โดยกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ผู้นำชุมชนทั้ง สิบสอง หมู่บ้าน ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของอบต.บึงชำอ้อ โดยในวันดังกล่าวมีการอบรมการใช้งานโปรแกรม ซี ไอ เอ พร้อมกับให้ทุกหมู่บ้านร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลของตำบล ผ่านโปรแกรม ซี ไอ เอ โดยจากผลการวิเคราะห์ สามารถสรุปประเด็นปัญหาของตำบลได้ดังนี้ ปัญหาอันดับหนึ่งของตำบลได้แก่ ด้านการพัฒนาอาชีพ และอันดับสองได้แก่ ด้านการจัดการความเสี่ยงของชุมชน โดยหลังจากได้ข้อมูลดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว ที่ประชุมได้ร่วมกันกำหนดโครงการจำนวน สาม โครงการ เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว ซึ่งได้แก่ หนึ่ง โครงการส่งเสริมการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ หรือไข่ฮอร์โมน และปลูกผักสวนครัว สอง โครงการสนับสนุนการส่งเสริมการปลูกพืชปลอดสารพิษ และ สาม โครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงานด้านการเกษตร สาม การจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลบึงชำอ้อ ดำเนินการวาดขอบเขตแผนที่หมู่บ้าน พร้อมปักหมุด เพื่อแสดงผลการวิเคราะห์ระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน แสดงในแผนที่ของระบบ จี ไอ เอส รวมทั้งการปักหมุดสถานที่สำคัญ จำนวนประชากร และข้อมูลอื่นๆของตำบลบึงชำอ้อ สี่ ด้านการดำเนินโครงการเชิงบูรณาการ และการแสวงหางบประมาณ คณะทำงานขับเคลื่อนระดับตำบล ได้กำหนดโครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน จำนวน สี่ โครงการ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ และความร่วมมือจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานี สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองเสือ องค์การบริหารส่วนตำบลบึงชำอ้อ รวมทั้งภาคีการพัฒนาต่างๆ โดยมีรายละเอียดโครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ หรือฮอร์โมนไข่ และการปลูกผักสวนครัว สอง โครงการสนับสนุนและส่งเสริมการปลูกพืชปลอดภัย และ สาม โครงการฝึกอบรมและการศึกษาดูงานด้านการเกษตร โดยเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตำบลบึงชำอ้อ ร่วมกับ อบต.บึงชำอ้อ สพจ.ปทุมธานี และ สผอ.หนองเสือ ร่วมกันดำเนินโครงการส่งเสริมการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ หรือฮอร์โมนไข่ และการปลูกผักสวนครัว โดยกลุ่มเป้าหมายในการอบรมได้แก่ ผู้นำชุมชนทั้ง สิบสอง หมู่บ้าน ซึ่งเมื่ออบรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้นำชุมชนทั้ง สิบสอง หมู่บ้าน ได้ดำเนินการขยายผลให้กับครัวเรือนในหมู่บ้าน หมู่บ้านละ สาม ครัวเรือน รวมเป็นครัวเรือนทั้งสิ้น สี่สิบแปด ครัวเรือน สี่ ด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และการนำเสนอ ตำบลบึงชำอ้อ ได้ดำเนินการถอดบทเรียนสรุปผลการดำเนินงานสารสนเทศของตำบล เพื่อเผยแพร่เป็นองค์ความรู้ให้กับตำบลอื่นที่สนใจ รวมทั้งได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลของตำบล ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์และเฟซบุ๊กของตำบลบึงชำอ้อ รวมทั้งเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของอบต.บึงชำอ้อ และสพจ.ปทุมธานี